การฝึกสมาธิในวิชาพลังจักรวาล ในวิชาพลังจักรวาลนะคะ ตามศาสตร์ของท่านอาจารย์ใหญ่เลือง มินห์ ด๋าง หัวใจสำคัญในทุกๆระดับเลยนะคะ ตั้งแต่ระดับที่ 1-20 ก็คือการฝึกสมาธิค่ะ เพราะการฝึกสมาธิจะทำให้เรามีพลังจิต สามารถดึงพลังจักรวาลนะคะ เข้าสู่ตัวเรา และส่งต่อไปให้กับผู้อื่นหรือผู้ป่วยท่านอื่นๆได้ค่ะ การฝึกสมาธิในแต่ละระดับจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ในคลิปนี้ขอพูดถึงการฝึกสมาธิในระดับต้นก็คือระดับ 1-4 ระดับ 5 ระดับ 5.1 และระดับ 5.2 ในตอนแรกท่านอาจารย์ใหญ่ได้ให้เรานั่งเงียบๆค่ะ แล้วก็คิดถึงจักระที่ 7 ก็คือกลางกระหม่อมอะค่ะ เหมือนเอาฐานของจิตไปตั้งที่กลางกระหม่อม นั่งนิ่งๆนะคะ ไม่ต้องคิดอะไร เป็นการทำสมาธิแบบลืมตา สามารถกระพริบตาได้ แต่ก็ต้องไม่หลับตาค่ะ ซึ่งสายตาของเราก็มองไปที่ไหนก็ได้แบบไม่ต้องมีจุดหมาย ต่อมาเมื่อท่านอาจารย์ใหญ่ได้จากพวกเราไปแล้วนะคะ ท่านอาจารย์ดร.จรูญ แซ่เล อาจารย์อาวุโสวิชาพลังจักรวาล เห็นว่าการทำสมาธิแบบเดิม สายตาของเราก็จะเคว้งคว้างค่ะ ไม่มีจุดหมาย เลยให้พวกเราฝึกมองภาพท่านอาจารย์ใหญ่ ภาพที่เอามาให้ฝึกมองนี้นะคะ เป็นรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นรูปที่ท่านอาจารย์ใหญ่นั่งสมาธิ มีมาตอนปี 2538 ค่ะ หลังจากที่อาจารย์ใหญ่ได้สอนวิชาพลังจักรวาลไปแล้ว 7 ปี แล้วท่านก็มาสอนที่เมืองไทย สอนที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ท่านกำลังนั่งสมาธิ ส่งพลังเปิดจักระ 100% ให้กับลูกศิษย์ 1,000-2,000 คนเลยนะคะ ลูกศิษย์ได้ถ่ายรูปเอาไว้ จริงๆก็มีหลายรูปค่ะ แต่ว่ารูปรูปนี้เป็นรูปเดียวในตลอดระยะเวลา 18 ปีที่ท่านอาจารย์ใหญ่สอนวิชาพลังจักรวาล เป็นรูปถ่ายในท่าที่สวยที่สุด โดดเด่น และมีพลังที่สุดค่ะ ซึ่งในการเรียนวิชาพลังจักรวาลรุ่นหลังๆ เราก็จะขยายภาพนี้ วางไว้บนเวที และเมื่อท่านอาจารย์ใหญ่จากไป การฝึกสมาธิในระดับ 1-4 ระดับ 5 5.1 และ 5.2 จึงให้ผู้เรียนฝึกมองรูปท่านอาจารย์ใหญ่ ไม่น้อยกว่า 5 นาทีและไม่เกิน 30 นาทีค่ะ